ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกรอบหนึ่ง และนี่ก็คือเพลงของเปิดคลิป และนี่ก็คือเพลงเปิดของคลิป ที่จะทำให้ทุกคนได้สนุก และนี่คือช่องของผม ผู้สร้างนักสอน เรามาเล่นเอราให้ดูนะครับแอดลาสเอราสจะเออะไรก็ช่างแหละ แต่ผมชอบลุงเอ และนี่มันโชคชะตาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเอลสู skin เหมือนกัน แล้วก็ใช้พันนิดด้วยแปลกๆอันดับแรกครับ อัพ skill 2อัพ skill 1นะครับ ซื้อของไปครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอา Broken Spear เป็นอันดับแรกนะครับ ใช่เปล่าครับ Broken Spear
ในช่วงเวลาที่หลับไหล
รอคนมาครับ
ข้าได้เรียนรู้อะไรมากมาย
ตีคีครับ เรื่องสี่ไปไวจะได้เก่งครับ พูดครับ หนีครับ ฝั่งเราตีบัฟไปมากครับ นี่ครับตีไปครับ กลับครับ พร้อมกับใส่อีโมจิ
เมื่อเทียบกับศัตรูในอดีตพวกเจ้าช่างง่ายดาย
ยักไม่ ใช่ พร้อมกับเติมเลือดครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวตัดไปตอนไฟ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาแล้วครับ แอบเยอะมาก น่ากลัวจัด เลิกตีไวๆสิครับ จะได้เก่ง ยิงไม่โดนไก่
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
เดี๋ยวแปลงร่างแป๊บนะครับ ใส่ร่างผิด โอเค แปลงร่างถูกแล้ว
ดาบแห่งแสง
ดาบแห่งแสงครับ
โจมตี
โดนไปหนึ่งดอกครับ ตอนนี้รอดยากครับ
จงเผชิญหน้า
บอกแล้วครับรอดยาก
แสง
อันนี้ก็รอดยากเหมือนกันครับ ยิงไม่โดนครับ แบบนี้รอดยากครับท้ายเกม
จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
ตีมังกรครับ
ข้าจะทำลาย ความเผชิญหน้ากับความพิโรธ
ตีมังกรไวมากครับ ตัวใหม่เอดัส เอลสูลาสครับ ตีครับ
แสงส่องลงมา
หนีครับ
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
ตีครับ ตีปกติครับ ดักรออยู่ในพุ่มครับ
ดาบแห่งแสง
ชาร์จอันตีครับ
โจมตี
ตีมั่วๆครับ กลับไปเติมเลือดครับ เติมเลือดเสร็จแล้วก็กลับมาครับ
เมื่อเทียบกับศัตรูใน
อิเนเทีย
เจ้าช่างง่าย
เจอแบบนี้รอดยากครับ แต่ก็รอดไปนะครับ
เผชิญหน้ากับความ พิโรธความมืด
รอดไป อี skill ไป
จง
ใช้ skill สอง
ดาบแห่งแสง
เจ็บครับ กลับบ้านครับ ยังไม่กลับครับ ต้องไปกันอยู่ตลอดเวลา รอมังกรเกิดครับ เอลสูฝั่งตรงข้ามทำอะไรครับ
ดาบ โจมตี
โดนครับ
Destroyed a tower.
โดนกดเลนยับยับเลยครับ ไปตีมังกรครับ
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและ ไปเร็วกว่าเฉินหน้าความพิโรธความมืด แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
An enemy has been defeated.
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
จังหวะนี้ก็หนีไปครับ ปินลาดเราไปครับ ก็เป็นเรื่องแย่ครับ
เทียบกับศัตรูในอดีตพวกเจ้าช่างง่ายดาย
ทำไมเอลสู่ของนำเราวะ ช่างมันเถอะครับ
ลดศักดิ์ศรีเพราะเสียงลิง
เสียงลิงอะไรครับ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ
ไม่น่ายักเลย
ไม่น่ายักไหลเลยครับ ขอบคุณครับ
ถอย
<laughs>
มีแต่พวกอ่อนแอที่
ก็แบบนี้แหละ
ดาบแห่งแสงโจมตี
ตีไป
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
ตีครับ สตันครับ แย่มากครับ เดี๋ยวเราตีมังกรอย่างเดียวเลยครับ ตีนมาลาดก็โคตร ขอโทษอะไร ขอโทษอะไรลาดแม่งเลย
เจ้าเป็นของข้า
อ้าว อะไรวะ ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
จง
ก็แม่งเหรอ เออ
กับดาบแห่งแสง
มังกรเกิดแล้ว ตีมังกร
ความพิโรธความมืด
หมาแก่แบบนี้รอดยากครับ
ถอย
ระดับวีครับ
อ่อนแอที่ถอย
โคตรแย่เลยครับ ตีไปครับ กระจอกครับ
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้ง
มีแต่คนร้ายครับ ผมชอบ โคตรโคตรโคตรไม่ชอบเลย แบบรู้สึกเฟลมากอะเวลาตีอะไรสักอย่างแล้วอยู่ดีๆมีคนร้ายอะ
ดาบ
แต่ถ้าเกิดมาฟังผมก็ดีครับ ยิ้มเลย
กับดาบแห่งแสง
ต้องฆ่าก่อนครับ
ความพิโรธความ
แบบนี้รอดยากครับ
An ally has been defeated.
Enemy double kill.
เอลสูแบบนี้รอดยากครับ
Enemy has been defeated.
ไม่มีคนตีมังกรครับ เอลสูตีมังกรครับ ขอบคุณครับ เอลสูฝั่งตรงข้าม เคลียร์ครีปอยู่ ไม่รู้ว่าเรากำลังตีมังกร เราได้มังกรครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเกิดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกิดแล้วนะครับ ก็พยายามวิ่งรีบวิ่งไปเติมเพื่อน
ดาบแห่งแสง
มาทำอะไรปัญญาอ่อนแถวนี้ ไม่ให้ ลาดเลย ลาดไม่ได้ด้วย
ในช่วงเวลาที่หลั่งไหล ข้าได้เรียนรู้อะไรมากมาย
ถอย มีแต่พวกอ่อนแอที่ถอย
เชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด
กลับไปเติมเลือดครับ ขอโทษที่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้แบตเหลือ 20% ครับ ต้องรีบอัดครับ เติมเลือดเสร็จแล้วครับ
ที่ส่องแสงถึง
กำลังตีมังกรครับ ต้องรีบครับ รีบไปลาด
ดาบแห่งแสงโจมตี
ปัญญาอ่อนครับ
You have been defeated.
ยิงหมาแก่ไม่โดนครับ
Enemy double kill.
แย่จัด ต้องแบกพวกโง่เหรอครับ ผมรับไม่ได้นะครับ
Your tower has been
ไอหมาแก่ตีบ้านเราครับ โคตรแย่เลย หมาแก่แม่งห้าวจัด
Enemy
แต่ก็สู้ผมไม่ได้หรอก ผมแบก ต้องมาแบกลูกขยะแบบเนี้ย คุณรับได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันอยากแบกแล้ว
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
ของที่จะเอาไปในอย่างสุดท้ายนะครับ ดาบคลีครับ ผมอยากออกอะ ปัญหาของผมอะ
ในช่วงเวลาที่
ไม่สิ โคตรจอกเลย
เชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
กลับบ้านไปเติมเลือดครับ
สิ่งที่ส่องแสงถึง
แย่เลยครับ
เป็นเพียงเศษเสี้ยวของโลกนี้ ดาบแห่งแสงโจมตี
จงเป็นของฉันซะ You have been defeated.
เดี๋ยวตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ชนะไปครับ เพราะว่าผมแบก เดี๋ยวดูนะครับว่าใคร MVP รอสรุปผมแป๊บหนึ่งนะครับ ผลครับ โอเคครับ สรุปผลเสร็จแล้วครับ รอแป๊บนึงนะครับ อาจจะแหลกๆหน่วงๆนิดหน่อย ใช่ครับ และผม MVP ครับ
วัฏจักรโลกจะถือกำเนิดใหม่
หัวล้านเหรอ เมื่อกี้จะภาพที่ผมเป็นใช่ปะเอร้านหัวล้าน ช่างมันเลยครับ เอาเป็นว่า ผมชนะครับ แต่ทำไมคะแนนน้อยกว่าฝั่งนั้นวะเออช่างมันเถอะ โอเคครับ ขอจบคลิปครับ ขอบคุณครับ